ไอเดีย เครื่องกำเนิดไฟฟ้าจากน้ำฝน
ชื่ออาคมไทยเจริญครับ เป็นอาจารย์อยู่ที่ภาควิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะเทคโนโลยีการจัดการอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ วิทยาเขตปราจีนบุรีครับผม เจ้าของไอเดียเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจากน้ำฝน คอนเซปต์ของงานคือเราต้องการที่จะสร้างพลังงานจากน้ำฝนครับ เราเห็นจุดอ่อนจากโซลาร์เซลล์ที่ไม่สามารถผลิตพลังงานจากน้ำฝนได้ ทุกครั้งที่ฝนตกส่วนมากเนี่ยก็คือไฟมักจะดับครับผม เมื่อเมื่อไฟดับปุ๊บก็จะเกิดความวุ่นวาย วัตถุประสงค์ของไอเดียนี้อย่างแรกเลยครับ ก็คือให้ประเทศไทยมีภาพลักษณ์ที่ดีในการใช้พลังงานหมุนเวียน ข้อสองครับก็คือให้มีการเผยแพร่วิจัยต่อยอดในภาครัฐและภาคเอกชน ข้อสามได้มีการปรับปรุงเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจากน้ำฝน ให้มีประสิทธิภาพและราคาที่ถูกที่สุด ส่วนข้อสุดท้ายก็คือ ทุกประชาชนทุกบ้านและภาครัฐและเอกชนมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจากน้ำฝน ได้ในทุกสถานที่ครับ การทำงานเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจากน้ำฝนครับ ก็คือเมื่อมีฝนตกลงมา ก็จะมีการรวมน้ำอย่างที่รองที่รางรองน้ำ เมื่อรางรองน้ำเสร็จ เราก็จะมีน้ำที่จะไหลเพียงพอที่จะปั่นกังหันให้หมุน ก็จะเป็นน้ำรวมจากหลังคานะครับ จากนั้นน้ำก็จะมาปั่นกังหันนี่ จากกังหันก็คือมาปั่นพวกไดนาโมครับ จากไดนาโมนี่เราก็จะเก็บไฟฟ้าที่ได้จากแต่ละตัวเนี่ยฮะมารวมลงในกล่องวงจร สังเกตจากกล่องวงจรเราจะมีบอกจำนวนแอมป์จำนวนโวลต์ที่จะเป็นแรงดัน เพื่อที่จะไปแจกไฟให้กับอินเวอร์เตอร์ฮะจากอินเวอร์เตอร์นี่ก็จะเป็นแปลงไฟ สิบสอง โวลต์ให้เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับให้เพื่อใช้กับไฟบ้านโดยเราจะนำไฟเนี่ยเข้าไปเก็บในแบตเตอรี่ด้วย ถ้าฝนหยุดตกเนี่ยเราก็จะมีไฟฟ้าใช้เตาอยู่ต่ออีกครับ จากนั้นก็คือ เราก็จะมาเปิดทดลองเปิดไฟให้ดูนะฮะ คราวนี้เราก็จะเปิดไฟอยู่ นี่คือพัดลมทำงานแล้ว แล้วก็เปิดวิทยุ
อันนี้คือพร้อมกันได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ